สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงหลังแมตช์ประเดิมสนามในฟุตซอลโลกอันยอดเยี่ยมของทัพโต๊ะเล็กช้างศึกมาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับมุมมองความคิดเห็นของแฟนชาติคู่แข่งอย่างชาวโครแอตหลังเกมที่ทีมชาติฟุตซอลชายของพวกเขาต้องพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยของเราไปสองประตูต่อหนึ่งในเกมที่พวกเขามีโอกาสในการจบสกอร์มากกว่าแต่ว่าสู้ความเฉียบคมของแข้งไทยของเราไม่ได้ ซึ่งหลังการแพ้ไทยของทีมชาติโครเอเชียในแมตช์ประเดิมสนามแบบนี้แฟนลูกหนังในบ้านเขาก็มีอาการหัวร้อนกันอยู่พอสมควรครับเพราะถ้าในฟุตบอลสนามใหญ่พวกเขาเคยไปถึงระดับรองแชมป์โลกมาแล้วแต่ว่าในสนามเล็กกลับต้องพ่ายแพ้ทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยเราแบบนี้ โดยพวกเขาจะมีความคิดเห็นหลังเกมอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยความคิดเห็นแรกได้มาคอมเมนต์ด้วยความรู้สึกที่ไม่พึงพอใจนักว่า นี่คุณแพ้ให้กับใครกันนั่นมันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมันน่าอับอายน่าเสียใจน่าเศร้า มันไม่น่าเชื่อ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า นี่มันเป็นความน่าอับอายและขายหน้าของทีมนี้ ส่วนคนต่อมาที่ได้มองไปถึงหนึ่งในปัจจัยที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ของทีมชาติโครเอเชียว่า นั่นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณได้ประเมินคู่แข่งขันของคุณต่ำเกินไป ส่วนชาวโครแอตคนต่อมานี่ก็ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของทีมชาติของเขาว่า พวกเขาเล่นเกมนี้กันได้อย่างแย่มากกับการเจอคู่ต่อสู้แบบนั้น ความแม่นยำมาอยู่ในระดับที่มันต่ำกว่ามาตรฐานของพวกเขาแต่ฉันก็หวังว่าพวกเขาจะสามารถผ่านเข้ารอบไปได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้บ่นว่า พวกเขาเล่นนัดที่สำคัญที่สุดของรอบนี้ได้ต่ำกว่าความเป็นไปได้แต่พวกเขากลับคุยกันในสตูดิโอราวกับว่าเราจะเป็นแชมป์โลกและเก่งขึ้น มันดีขึ้นอย่างไรกันเมื่อเราแพ้ และมันน่าตลกที่เราจะต้องออกไปเจอกับบราซิลในเกมหน้า ในตอนนี้การเตรียมตัวคงจะต้องดำเนินต่อไปอีก ยี่สิบ ปี ซึ่งที่เขาพูดแบบนี้เนี่ยเพราะว่านี่เป็นการกลับมาเล่นในฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีของทีมชาติโครเอเชีย ส่วนคนต่อมานี่ได้มองไปถึงผลงานของทีมฟุตซอลโครเอเชียในเกมนี้ว่าที่จริงทีมของเราก็ค่อนข้างเหนือกว่าทีมชาติไทยนะเพียงแต่ว่ามันเป็นเช่นเดียวกันกับทีมฟุตบอลสนามใหญ่การป้องกันของเราล้มเหลวและเกมบุกมันก็ไม่มีอะไรเลย ส่วนแฟนโครเอเชียคนต่อมานี่ก็ได้มาตำหนิว่า มันน่าตลกที่แพ้กับทีมชาติไทยในฟุตบอลในร่ม ถ้ามันเป็นมวยไทยในรายการนี้ผมเองยังสามารถเข้าใจได้ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เหน็บแนมว่า พระเจ้าห้ามให้เราแพ้ประเทศไทย มันคงจะดีมากกว่านี้ถ้าพวกเขาเอาทีมจากหมู่บ้านไปเล่น ส่วนคนต่อมาที่ได้มาเปรียบเทียบการแพ้ไทยของทีมชาติโครเอเชียในครั้งนี้ว่า การที่ไทยเอาชนะคุณได้ในฟุตบอลถึงแม้จะเป็นสนามเล็กแต่มันเหมือนกับเราเอาชนะแคนาดาได้ในฮอกกี้น้ำแข็งเลย ที่คอมเมนต์ต่อมาก็เปรียบเปรยด้วยว่า นี่มันเหมือนอย่างกับทีมดินาโมแพ้กับไฮดุกเลย ส่วนคนต่อมานี่เป็นอีกชาวโครเอเชียที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความไม่อยากจะเชื่อกับผลการแข่งขันของแมตช์นี้ว่า แพ้ให้กับ Thailand เนี่ยนะ ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาตอบกลับว่า Thailand นั้นอยู่ในอันดับ top สิบของโลกบน list ของฟีฟ่าเลยนะ อันดับโลกดีกว่าทีมชาติโครเอเชียซะอีก แต่อย่างไรก็ตามก็ยังได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์เชิงประชดประชันว่า Thailand เนี่ยโด่งดังในฟุตซอลอย่างนั้นหรือ ที่คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ด้วยว่า นี่พวกเขาเล่นฟุตซอลกันในประเทศไทยกันด้วยหรือเนี่ย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงผลลัพธ์ในเกมนี้ในเชิงขำขันว่า ผมคิดว่าคนไทยเหล่านั้นพวกเขาจะรู้จักแค่การนวดเท่านั้นซะอีก ต้องขอโทษผู้หญิงไทยด้วยพวกผู้ชายเหล่านี้ก็สามารถเล่นฟุตซอล ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่ได้กล่าวว่า ผมเองเนี่ยไม่เคยรู้เลยนะว่าไทยนั้นเล่นฟุตซอลด้วยจนกระทั่งถึงวันนี้ ที่ในเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มาตอบกลับด้วยว่า ผมเองก็ไม่รู้เช่นกันแต่ผมสาบานได้เลยว่าพวกเขาก็เก่งเช่นกัน ส่วนคนต่อมานี่ได้มาตัดพ้อต่อการแพ้ไทยของโครเอเชียว่า นี่มันเป็นความเลวร้ายยิ่งกว่าหายนะซะอีกที่ทีมนี้สามารถเอาชนะเราได้ในฟุตซอล เรากำลังเดินทางกลับบ้าน แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ว่า พวกคุณกำลังคอมเมนต์ให้กับบางสิ่งที่คุณไม่รู้และตัดสิน Thailand เพียงเพราะว่าชื่อ Thailand นั้นอยู่ในอันดับที่เก้าของโลกส่วนเรานั้นอยู่ในอันดับที่สิบหก พวกเขาเล่นศึกชิงแชมป์โลกมาเป็นครั้งที่เจ็ดติดต่อกันแล้วแต่เราเพิ่งกลับมาเล่นเป็นครั้งแรกในรอบยี่สิบปี และในสี่ครั้งหลังสุดไทยก็สามารถผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ด้วยว่า สิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือคุณควรจะต้องแสดงความคิดเห็นและมีความรู้เกี่ยวกับฟุตซอลกันให้มากขึ้นอีกสักหน่อย Thailand นั้นเป็นทีมชาติที่แข็งแกร่งในเอเชียพวกเขาได้ปรากฏตัวในฟุตซอลโลกมาแล้วเจ็ดครั้ง และพวกเขาก็มักที่จะเลือกใช้โค้ชชาวสเปนที่มีชื่อเสียงด้วย ส่วนคนต่อมาที่ได้มาแสดงมุมมองเชิงเปรียบเทียบถึงผลงานทั้งสองทีมในเกมแมตช์นี้ว่า ในเกมนี้เราเล่นกันได้อย่างเชื่องช้าในขณะที่คู่แข่งนั้นมี reaction ที่มันรวดเร็วกว่าเราถึงสองเท่า ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มองคล้ายๆกันด้วยว่า เราเล่นในห่างไกลจากคุณภาพของเราเชื่องช้าและก็ไร้ไอเดีย ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นว่า เราทำสกอร์ได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นทั้งที่เรามีโอกาสเป็นล้าน ผู้รักษาประตูของพวกเขาสามารถป้องกันได้อย่างกับนี่มันเป็นเกมสุดท้ายของเขา ในตอนนี้เราจำเป็นที่ต้องเสมอกับบราซิลให้ได้แล้ว ที่ในประเด็นนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายเลยนะกับการเจอกับทีมชาติไทย และมันก็จะไม่ง่ายด้วยกับการเจอทีมอื่น ทีมไทยนั้นตัวเตี้ย แต่ว่าพวกเขาคล่องตัวและก็สามารถยืนตำแหน่งเกมรับกันได้อย่างดีมาก ซึ่งจากตรงนี้แฟนชาวโครเอเชียคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า นี่มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้ได้เห็นกันว่า ฟุตบอลกับฟุตซอลนั้นมันเป็นคนละโลกกันอย่างสิ้นเชิง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นที่เข้าใจกันว่านักฟุตซอลนั้นก็เก่งในระดับหนึ่งในฐานะนักฟุตบอล แต่นี่มันก็เป็นตัวที่บ่งชี้ได้ดีถึงความไม่สัมพันธ์กันระหว่างกีฬาทั้งสองชนิดนี้ ประเทศไทยนั้นไม่ได้เป็นที่รู้จักเลยในฟุตบอลสนามหญ้ายกเว้นแค่การแข่งขันนัดโปรโมทกับทีมอย่างมาดริดหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แถมทีมชาติของพวกเขาก็ยังอ่อนแอกว่าทีมชาติในยุโรปเกือบทั้งหมด ยกเว้นแค่ทีมอย่างซานมาริโน ลิกเทนสไตน์หรือว่าอันดอร่า แต่ในฟุตซอลแล้ว พวกเขากลับเป็นทีมอันดับต้นๆของโลกได้ แน่นอนว่าฟุตซอลทั่วโลกมันไม่ได้รับความนิยมถึงครึ่งหนึ่งของฟุตบอล แต่มันก็ถือว่าเป็นกีฬาด้วยเช่นกัน เช่นเดียวกับแบดมินตัน เทเบิลเทนนิส และก็กีฬาอื่นๆ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกหนังชาวโครแอต หลังความพ่ายแพ้ในเกมนัดประเดิมสนามต่อทัพโต๊ะเล็กทีมชาติไทยของเราในศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาเรียบเรียงให้ได้ฟังกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยในส่วนเกมการแข่งขันใน matchday ต่อไปนั้น ทีมชาติโครเอเชียจะต้องพบศึกหนักกับทีมชาติบราซิล ในขณะที่ทีมชาติไทยของเราจะลงสนามพบกับทีมชาติคิวบาที่แพ้กับบราซิลมาในเกมแรกถึงศูนย์ประตูต่อสิบ ถึงถ้าไทยเราสามารถคว้าชัยชนะในเกมนัดนี้ได้ ก็จะสามารถการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มารอเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันต่อครับ จะแข่งขันกันในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ แต่สำหรับในคลิปนี้ แอดมินเองก็ต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ